สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ มาเบิ่งแม่สาวท้องแรก ท้อง 9 เดือนแล้วเด้อพี่น้อง ท้อง 9 เดือนแล้ว นี่ ซื้อไปได้ลุ้นได้กินน้องเลยครับ เปิดไว้ 19,500 ครับ 19,500 เป็นมันเล่ครับ แม่เพิ่นเป็นชาโลเล่ แต่ว่าเพิ่นสมบราห์มันเข้าไป ก็เลยออกมาคล้ายๆ มันเล่นะครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งครับ มันเล่ครับ 19,500 ท้ายสูง 130 บวกนิดๆ เป็นงัวสาวท้องแรก นมไข่ใหญ่แล้วครับ ท้อง 9 เดือนนิดๆ แล้ว รอแต่คลอดครับพี่น้องครับ รอคลอดครับ เปิดไว้ 19,500 นี่ บ่ต้องลุ้นโดนครับ ตัวนี้บ่ต้องลุ้นโดน งัวมันผสมแต่น้อยนี่ สมแต่น้อยครับ ตัวนี้ สมแต่น้อย แต่ว่าอนาคตสิใหญ่ไปกว่านี้หลายอยู่ครับ เพราะว่าเป็นงัวสายเลือดดีครับ ตัวนี้ครับ 19,500 เท่านั้น สาวท้องแรกสดๆ พู้น งัวเล่มันครับ เอิ้นว่าเล่มันครับ พู้นนะ ท้ายต้นๆ เลย ท้ายต้นๆ เลย กกหางใหญ่ๆ เปลี่ยนเคราให้มังหันครับ ผู้เพิ่นจองเปลี่ยนเคราให้มังหันนี่ เบิ่งนมพี่น้อง นม สีชมพูอ่องตองเลย สีชมพูอ่องตองครับ 19,500 อ้าว สนใจโทรมา สาวท้องแรก บ่ต้องท่าโดน ประมาณบ่เกิน 2 อาทิตย์คลอด นี่ครับ ประมาณนี้ เบิ่งนมครับ นมไข่ใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ สาวท้องแรกสดๆ 19,500 อ้าว เป็นมันเล่ครับ แม่เพิ่นเป็นมันเล่ นี่ เบิ่งครับ หน้าตาครับ เปลี่ยนเคราให้แล้วเด้อ เปลี่ยนเคราให้มังหันนี่ครับ อนาคตใหญ่ไปกว่านี้หลายอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นสมแต่น้อยครับ งัวตัวนี้มันตระกูลดอครับ คอกนี้เป็นงัวดอครับ นี่ สุดยอดครับ สุดยอด สนใจโทรมาเลย ช่วงนี้หางัวท้องยากครับ ไผอยากได้งัวไปกินน้อง อ้าว แนะนำเด้อตัวนี้ครับ ซื้อไปได้กินน้องโลด เบิ่งนมพี่น้อง นม สีชมพูอ่องตองเลย นมไข่แล้วพุ้นนะ โอ้ นมงามแฮงงัวตัวนี้ บ่ได้ป้อนนมยากดอกครับ เพราะว่าหัวนมเพิ่นน้อยครับ หัวนมน้อย หัวนมน้อย 19,500 ฟ้าวโทรครับ ฟ้าวโทร นี่ สายเลือดดีเล่มันครับ เนื้อหนังมาเต็ม นี่ เบิ่งครับ จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งเด้อครับ บ่ฉีกบ่แหว่ง เคราสีแดงจึ่งขึ่ง เปลี่ยนให้แล้ว เนื้อหนังดีครับ เนื้อหนังดี ท้ายต้นๆ ท้ายต้นๆ กกหางใหญ่ๆ กกหางใหญ่ๆ พี่ กกหางใหญ่ๆ เลย อู้ย สะโพกใหญ่แฮง สะโพกใหญ่แฮง สายเลือดเล่มันครับ มันเล่ครับ พี่ งัวกำลังแตกสาวครับ ได้ลูกก่อน <laughs> มีลูกแต่น้อยครับ มีลูกแต่น้อย สมแต่น้อยครับ 19,500 ครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆ งัวท้อง 2 อาทิตย์คลอด บ่ ห่างเทื่อก็บ่ถึง 2 อาทิตย์เด้อพี่น้อง เพราะว่านมไข่แฮงแล้ว นี่ เขาพอตะปุ เขาพอตะปุ เล็บงามอยู่เด้อครับ เล็บงามอยู่ เล็บงาม นมงาม นมมี บ่ถือว่าติ่งดอก ส่ำในข้าวโพดน้อยเดียว บ่มีปัญหาครับ นี่ สุดยอด สะโพกใหญ่ๆ แดงๆ สายเลือดเล่มัน 19,500 สนใจโทรด่วน งัวท้องใกล้คลอด 9 เดือนเต็ม 9 เดือนนิดๆ นี่ ได้มาแล้วครับ งัวท้องครับ งัวท้อง อนาคตจ่ายลูกได้อีกหลายโต เพราะว่าเพิ่งท้องแรกครับ เพิ่งท้องแรก เพิ่งท้องแรกเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เพิ่งท้องแรก จัดไป สายงัวท้อง กกหางใหญ่แฮง กกหางใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ ดากต้นๆ ดากต้นๆ เลย สายเลือดเล่ครับ สายเลือดเล่ เล่มันครับ แม่เพิ่นเป็นชาโลเล่ พ่อเพิ่นเป็นบราห์มัน สมกันไป ออกมาเป็นแนวนี้ นี่ ทายาทออกมานี่ โอ้ หนาปึดแล้วครับ สายเลือดดี ผู้ลำยาวแฮง ลำยาวค่อนข้างหนังหนา หนังหนาขนเรียบ นี่ 9 เดือนครับ ท้อง 9 เดือน นมติ่งน้อยเดียว บ่มักก็ตัดออก นมติ่ง <laughs> อย่าไปเฮ็ดเพิ่นเถาะ สิโตนเพิ่น บ่ใช่ปัญหา นี่ หน้าตางามๆ หน้าตางามๆ ครับ หน้าตางามๆ หน้าตางามๆ เลย สุดยอดอีหลี เบิ่งครับ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีครับ แข้งขาดีเบิด แข้งขา หน่วยก้านดีครับ ลำโตยาวดี สดอีกต่างหาก อ้าว พิกัดส่งใกล้ๆ ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ เห็นคลิปนี้แล้ว มันสิออกก่อนนะครับ มันสิออกก่อนเด้นี่ 9 เดือนเลยแล้วครับ เบิ่ง สังเกตเบิ่งนมเด้อ เซียนงัวทั้งหลาย คุณพ่อคุณแม่สังเกตเบิ่งนมพี้ 9 เดือนเลยแล้วนี่ เบิ่งครับ 19,500 ขอพิกัดส่งใกล้ๆ อ้าว สนใจโทรมา กกหางใหญ่ดีครับ กกหางใหญ่ดี นี่ โอ้ย ท้ายดี ลำโตดี ท้ายดี ลำโตดี กกหางใหญ่ครับ โคนหางดีเบิด ดีแต่หม่องเพิ่นท้องนะครับ ดีแฮง หม่องเพิ่นท้องใกล้คลอดนี่แหละ ดีแฮง พี่ เบิ่งกกหางครับ นี่ 19,500 ครับพี่น้องครับ ซื้อไปกินน่องเด้อ ซื้อไปกินน่อง ไม่สิออกก่อนเด้ บ่าวตึ๋งได้กินน่องเด้นี่ อ้าว จัดไปครับพี่น้องครับ งัวท้อง ทีเด็ดมาแล้ว บ่ได้มาโดนแล้ว งัวท้องใกล้คลอดแนวนี้ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชก็ขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ฟ้าวตัดสินใจครับ คุณพ่อคุณแม่ซื้องัวท้องไปบ่ผิดหวัง บ่เกิน 2 อาทิตย์ดอก คลอดแน่นอน สวัสดีครับผม